ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่เน็ตป๊าม้าค่ะ
และในครั้งนี้นะครับเราจะมารู้จักกับเทคนิคการทำระบบให้คะแนน ซึ่งเป็น rules ตัวสุดท้าย จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันครับ เทคนิคการทำตารางให้คะแนนนี้นะครับ เราก็จะให้แรงเสริมกับพฤติกรรมทางบวก และลดแรงเสริมกับพฤติกรรมที่เกิดทางลบครับ
ต่อไปนี้ทุกวันแม่จะให้คะแนน ถ้าใครทำตามข้อกำหนดที่พ่อแม่ประกันกำหนดได้ก็จะได้คะแนนไป แต่ถ้าใครไม่ทำตามข้อตกลงก็จะโดนหัก
ระบบการให้คะแนนนะครับจะมี 6 ข้อครับ
ค่ะ
ข้อแรกนะครับ พ่อแม่ต้องอธิบายให้ลูกฟังชัดเจนครับ
เรามีคะแนนเต็ม 100 คะแนน โดยการทำแต่ละอย่างจะมีคะแนนของมัน
พฤติกรรมไหนที่เขาจะได้คะแนน พฤติกรรมไหนที่เขาจะโดนหักคะแนน แล้วก็เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของรางวัลด้วยครับ
เรามาเริ่มกำหนดคะแนน เริ่มที่ข้อแรก กินข้าวให้เสร็จภายใน 15 นาที
แม่ว่า 10 คะแนนกำลังดี ถ้าทำทุกวันก็ได้วันละ 10 คะแนนเลยนะ
ข้อที่2นะครับคือกำหนดเวลาในการแลกของรางวัลไว้ให้ชัดเจนเลย
ค่ะ
ข้อ3นะครับควรให้คะแนนพร้อมกับคำชมทุกครั้งนะครับที่ลูกทำพฤติกรรมที่เหมาะสมครับ ข้อที่4นะครับมาด้านลบนิดนึง
ค่ะ
การหักคะแนน
โอ้
พ่อแม่ต้องอธิบายให้ชัดเจนครับแล้วไม่ใช้อารมณ์ ข้อ5ครับเราอาจจะเริ่มไปเจอพฤติกรรมที่ลูกเริ่มเก่งแล้วนะครับเขาเริ่มทำพฤติกรรมบางอย่างเป็นนิสัยแล้วครับ
ค่ะ อา ค่ะ
การให้คะแนนอาจจะต้องปรับนิดนึง หมอยกตัวอย่างเช่นเราเคยกำหนดไว้ว่าถ้าลูกพูดคำลงท้ายทุกครั้งมีครับมีขะทุกครั้งแล้วเราก็ให้1คะแนนต่อการพูด1ครั้ง
ค่ะ ค่ะ
ลูกเริ่มเก่งลูกเริ่มทำได้ในสัปดาห์แรกสัปดาห์ถัดไปเราอาจจะเพิ่มความยากมากขึ้นเช่นเขาพูด5ครั้ง เราถึงจะให้1 คะแนน
โอ้
ยากมากขึ้น
ใช่
ใช่
แล้วถ้าใครได้ครบ 100 คะแนนก่อน พ่อมีรางวัลใหญ่ให้
ตัวใหญ่คืออะไร
เมื่อลูกทำพฤติกรรมต่างๆจนเป็นนิสัยแล้วเราอยากท้าทายลูกมากขึ้น
ค่ะ
เราลองเพิ่มความยากของคะแนนและเพิ่มความยากของของรางวัลให้การปรับพฤติกรรมด้วยการให้คะแนนเนี่ยและการให้รางวัลเนี่ยสนุกและท้าทายมากขึ้นครับ
นี
ว้าส่ กูตเตอร์แบบที่ป๊อกอยากได้เลยอ่ะ พี่ก็อยากได้จักรยาน สีชมพู
เดี๋ยว อย่าเพิ่งแกะ จนกว่าจะได้คะแนนครบนะลูก
เห็นไหมครับว่าจริงๆแล้วเทคนิคการให้คะแนนมีรายละเอียดค่อนข้างมากแต่หมอเชื่อเลยนะครับว่าถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่นะครับทำอย่างต่อเนื่องเป็นประจำและสม่ำเสมอเทคนิคนี้จะใช้ได้ผลแน่ๆครับ